สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Posdcast คลินิกวัยรุ่นและเพศทางเลือกโดยศูนย์อนามัยที่สี่สระบุรี วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญ แต่หลายคนอาจไม่รู้ครับ นั่นคือสิทธิของวัยรุ่นในระบบสุขภาพ และมีเสียงที่มีความหมาย หลายคนคิดว่าวัยรุ่นยังเด็ก ยังไม่ควรที่จะตัดสินใจในเรื่องสุขภาพของตนเอง แต่จริงๆแล้ววัยรุ่นมีสิทธิ์เต็มที่ในการรับรู้เข้าถึงและตัดสินใจในเรื่องสุขภาพของตนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการรับบริการคุมกำเนิดโดยไม่ต้องมีผู้ปกครองรับรู้ สิทธิ์ในการรับการปรึกษาเรื่องเพศ สุขภาพจิต หรือปัญหาชีวิต สิทธิ์ในการขอรับข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนและไม่ตัดสิน วัยรุ่นยังมีสิทธิ์ในการมีเสียงในระบบสุขภาพด้วยนะครับ หมายถึงการที่มีความต้องการความคิดเห็น และประสบการณ์ของวัยรุ่นจะต้องถูกนำไปใช้ในการออกแบบบริการและนโยบาย เพราะไม่มีใครเข้าใจวัยรุ่นได้ดีเท่ากับวัยรุ่นครับ การมีส่วนร่วมของวัยรุ่นจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ระบบบริการสุขภาพที่เป็นมิตรกับวัยรุ่นและเยาวชนสามารถที่จะเกิดการเข้าถึงได้ และเราก็ขอย้ำนะครับว่าสิทธิ์ในสุขภาพไม่ได้มีจำกัดแค่เพศ อายุสถานะ ทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะดูแลอย่างปลอดภัยและเท่าเทียม และเคารพในความเป็นมนุษย์ หากคุณไม่มั่นใจว่าสิทธิของตนเองคืออะไร หรือรู้สึกว่าไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม คลินิกวัยรุ่นและเพศทางเลือกศูนย์อนามัยที่สี่สระบุรี พร้อมที่จะรับฟังและช่วยเหลือคุณเสมอครับ ใน episode หน้าเราจะมาพูดคุยถึงหัวข้อเราคุยเรื่องเพศกับใครได้บ้าง และพบกันครับ สวัสดีครับ